Hello, happy fourth of July. Today is July fourth, it's Independence Day, the day that America uh, stated its independence from the British in seventeen seventy-six. Independence Day is normally celebrated with a cookout or family get-togethers or going to the lake or generally a family day. Happy fourth.
วันนี้เป็นวันครบรอบวันประกาศอิสรภาพของอเมริกา บางคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว อเมริกาตกไปเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่ ชาวพื้นเมืองของอเมริกันหรือที่เราเรียกว่าอเมริกันอินเดียนหรือชาวอินเดียนแดงได้อพยพมาอยู่ ก่อนที่โคลัมบัสจะมาพบอเมริกา สวัสดีค่ะทุกคน ป้าเมราค่ะ เมราชีวิตในอเมริกา วันนี้ป้าเมรามาในธีม Fourth of July หมวกสัญลักษณ์ของอเมริกาค่ะ Happy Fourth of July หรือ Happy ยู เอส Declaration Independence Day ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันครบรอบนะคะ วันประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา จากสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษค่ะ ที่ถูกสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ ปกครองมาเป็นเวลาช้านาน บางคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว อเมริกาตกไปเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องราวความเป็นมาเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ ป้าเมราจะมาเล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆนะคะ ในวันชาติอเมริกาก็มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ของคนอเมริกัน กิจกรรมที่เขาทำในวันนี้ก็คือ ทำอาหารทานกันที่บ้าน อย่างเช่นพวกบาร์บีคิว หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ หรืออื่นๆ แล้วแต่ละครอบครัวเขาจะจัดทำกันค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีไปปิกนิก นะคะ บางชุมชนบางเมืองเขาจะมีขบวนพาเหรดนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติ แล้วก็ จะมีการบรรเลงเพลง Star Spangled Banner นะคะ คือเป็นเพลงชาติของอเมริกันค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการประดับธงหน้าบ้านนะคะ เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ เพื่อเป็นการแสดงออกของการรักชาติค่ะ วันนี้ป้าเมราไม่ได้เอาบรรยากาศการเตรียมการทำอาหารในครัวมาให้ชมนะคะ คือลูกชายกับลุงจรกำลังทำกันอยู่ <laughs> ป้าเมราก็แยกตัวออกมาทำคลิป นะคะ เหตุการณ์เรื่องราวเป็นยังไงนะคะ เรามาย้อนไปถึง ในสมัยยุค ชนเผ่าพื้นเมืองก่อนนะคะ ในสมัยก่อนย้อนไปเมื่อ ถ้าจะย้อนไปจริงๆนะคะ เป็นหมื่นๆปีเลยนะคะ จะมีชาวพื้นเมือง หรือชาวอินเดียนแดงเนี่ย อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกามาก่อน ก่อนที่โคลัมบัสจะมาเจออเมริกาอีกนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ ชาวอินเดียนแดงหรืออเมริกันอินเดียนนี่ ก็คือชาวเอเชียที่อพยพมาหาถิ่นฐานใหม่ มาหาที่ทำมาหากินใหม่ นะคะ ที่ทวีปอเมริกา ชนเผ่าพื้นเมืองนี้นะคะ ก็ได้มาอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ได้สร้างวัฒนธรรมที่ซับซ้อน ปฏิบัติกันมาอย่างช้านาน จนยุคอาณานิคมอังกฤษเข้ามา ส่วนชาวสเปนนะคะ ก็มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่ฟลอริดายุคต้น คือเป็นสถานที่ที่เป็นฟลอริดาในปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐฟลอริดานะคะ ชาวฝรั่งเศส ก็มาตั้งถิ่นฐานที่แถบแม่น้ำมิสซิสซิปปี แล้วก็ชายฝั่งเม็กซิโกค่ะ ชาวอังกฤษ ที่อพยพกันมากลุ่มใหญ่ ก็มามาตั้งเมืองกันที่เจมส์ทาวน์ แถบมหาสมุทรแอตแลนติก อเมริกาตอนเหนือนะคะ และแนวเทือกเขาแอปพาเลเชียน แล้วก็ทำสงครามไล่ฝรั่งเศสออกไปจากอเมริกาเหนือค่ะ แล้วเขาก็ได้ขยายอำนาจ แล้วก็รวบรวมอาณานิคมได้ สิบสาม อาณานิคม นะคะ อเมริกาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าคืออังกฤษเขาจะมี power มาก คือสามารถที่จะรวบรวมอาณานิคมได้ สิบสาม อาณานิคมด้วยกัน นะคะ แล้วก็ สร้างกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมา ทำให้อาณานิคมนี้ทนไม่ได้ แล้วก็ยอมรับไม่ได้ จนเขาต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเก็บภาษีแพงมาก จนอาณานิคมทั้ง สิบสาม อาณานิคมเนี่ยทนไม่ได้ เลยเกิดการต่อสู้ขึ้นมา ในที่สุดอาณานิคมทั้ง สิบสาม อาณานิคม ก็ชนะนะคะ แล้วก็ วันที่ประกาศอิสรภาพ ผู้ที่ร่างคำประกาศอิสรภาพขึ้นมาก็คือโทมัส เจฟเฟอร์สันนะคะ เป็นคนอเมริกันได้ร่างขึ้นมานะคะที่สภาคองเกรสฟิลาเดลเฟีย นะคะ ซึ่งขณะนั้นก็ ทำการสู้รบกันมาตลอด ในที่สุดฝ่ายอาณานิคม สิบสาม อาณานิคมก็ชนะนะคะ แล้วก็ประกาศอิสรภาพในวันที่ สี่ กรกฎาคม Fourth of July ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ค่ะ ในวันนี้เขาเรียกว่าวันชาติของอเมริกันนะคะ ทำไมถึงมีความสำคัญ เพราะว่า เป็นวันที่อเมริกานะคะ ได้หลุดพ้นจากการครอบครองของชาวอังกฤษ ซึ่งถูกครอบครองมาเป็นเวลานานนะคะ กว่าจะได้รับอิสรภาพก็เสียเลือดเนื้อกันมาอย่างมากมายนะคะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงประวัติความเป็นมาของอเมริกากันหน่อยนะคะ ซึ่งที่เราเคยได้เรียนกันมาก็คือโคลัมบัส จะเป็นผู้ที่ค้นพบอเมริกาเป็นคนแรก แต่ว่าความจริงแล้วชาวชนเผ่านะคะ คือชาวเอเชียที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานใหม่ หาที่ทำกินใหม่ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็บอกว่ามาตั้งแต่ สี่หมื่น ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าโคลัมบัสมาพบอเมริกามาค้นเจออเมริกาเมื่อ สองหมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว ชาวชนเผ่านะคะจากเอเชีย ที่เดินทางเข้ามาเนี่ย คือมาในยุคน้ำแข็ง ชาวเอเชียเข้ามาในอเมริกาในยุคน้ำแข็งนะคะ ขณะที่น้ำทะเลลดระดับลงนะคะทำให้ช่องแคบเบลิงตันตื้นเขิน แล้วก็ พวกกลุ่มชนคนเอเชียก็ได้พากันกระจายไปทั่วทวีปอเมริกาเลยนะคะ กลุ่มชนชาวเอเชียนี้นะคะเขาเรียกว่า ชาวอินเดียนแดง หรืออเมริกันอินเดียน ซึ่งเป็นชนเผ่าดั้งเดิมของอเมริกานะคะ ก่อนที่จะมีอเมริกา ส่วนโคลัมบัสนะคะมาพบอเมริกามาค้นเจออเมริกาเมื่อ สองหมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว ก็วนเวียนอยู่ในแถวหมู่เกาะแคริบเบียนเท่านั้นนะคะ ตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้พบหลักฐาน อเมริกาหลังจากที่ได้ประกาศอิสรภาพแล้ว เขาก็ได้ซื้ออาณานิคมเพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างเช่นเขาซื้อจากฝรั่งเศสคือลุยเซียนานะคะ แล้วก็ขยายอาณาเขต ให้กว้างขวางออกไป จนในที่สุด นะคะ ก็เกิดประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นมานะคะ ซึ่งได้เจริญอย่างรวดเร็วมากนะคะ พอตอนหลัง ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศมหาอำนาจนะคะ ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ นะคะ ด้านกองทัพ แล้วก็ด้านไอที และก็ด้านอื่นๆอีกมากมายค่ะ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้ามีโอกาสป้าเมล่าจะเอาประวัติศาสตร์บางช่วงบางตอนมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ หลังจากที่ประกาศอิสรภาพแล้วนะคะ ก็ยังมีสงครามต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังทำสงครามแย่งชิงดินแดน แย่งชิงอำนาจกันมาเรื่อยๆ นะคะ นี่ก็คือความเป็นมาของ Fourth of July หรือว่าวันครบรอบวันประกาศอิสรภาพของอเมริกา สำหรับคลิปนี้ป้าเมราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.